ตำผลไม้รวมด้วยสูตรน้ำส้มตำไทยปรุงรสสำเร็จเบื่อไหมคะกับการทานผลไม้เยอะๆแบบเดิมๆวันนี้แม่เลี้ยงกุ้งจะพาทุกคนตำเพื่อสุขภาพค่ะน้ำปลา หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตร น้ำมะขามเปียก แปดร้อย มิลลิลิตร น้ำตาลปี๊บสองกิโลน้ำมะนาวคั้นสด สองร้อย มิลลิลิตร กระเทียมปั่นหยาบหนึ่งร้อยกรัมพริกแห้งปั่นหยาบหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมชูรสหนึ่งร้อยกรัมค่ะเป็นทั้งน้ำส้มตำไทยและเป็นทั้งน้ำตำน้ำซอสสำเร็จตำผลไม้ด้วยค่ะมาดูวิธีการทำนะคะ หั่นผลไม้เป็นลูกเต๋าแบบนี้ได้เลยค่ะผลไม้ได้ทุกอย่างนะคะนอกจากว่าเป็นผลไม้นิ่มๆนะคะรสเปรี้ยวรสหวานได้หมดเลยค่ะนี่เห็นไหมคะแล้วเราก็ได้สับปะรดทุกอย่างสามารถทำได้ค่ะนะคะทำตามที่แม่เลี้ยงบอกเลยค่ะได้น้ำส้มตำไทยของแม่เลี้ยงมาหนึ่งขวดนะคะก็เทเลยค่ะเทใส่จานแบบนี้นะคะเพื่อที่เราจะตักพริกได้ง่ายๆนะคะแล้วก็ตำๆค่ะหรือเราจะเอาไปยำก็ได้นะคะหรือว่าเป็นน้ำส้มตำปลาร้าแบบนี้เราก็สามารถมาคลุกๆยำผลไม้แบบนี้ได้เลยค่ะแล้วก็ใส่จานเสิร์ฟลูกค้าได้เลยค่ะเห็นไหมคะหน้าตาน่าทานขนาดนี้เราชอบเปรี้ยวแล้วก็บีบมะนาวเพิ่มได้นะคะสูตรทั้งหมดนี้นะคะแม่เลี้ยงกุ้งลงอยู่ในคอร์สเรียนให้แล้วค่ะมีติดตรงไหนถามแม่เลี้ยงได้ตลอดค่ะไม่ว่าจะเป็นสูตรผัดไทยแบบแม่เลี้ยง